มาติดตามที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ลพบุรีนะคะ แนวโน้มก็มีจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีการขยายเตียงเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการจัดเตรียมความพร้อมกับผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยค่ะ ติดตามบรรยากาศที่จังหวัดลพบุรีค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะในจังหวัดลพบุรีขณะนี้มียอดผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า 48 ราย และอาจจะเพิ่มขึ้นอีกส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการแล้ว แล้วก็เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจึงมีการประชุมร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะเพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนที่จะขยายเพิ่มจำนวนเตียง 30% ของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 11 แห่ง แล้วก็โรงพยาบาลอนันทมหิดลเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อแต่ทั้งนี้ต้องไม่ให้มีผลกระทบต่อผู้ป่วยปกติของโรงพยาบาลนั้นๆด้วยค่ะ
เรามาติดตามความคืบหน้าการเปิดใช้โรงพยาบาลสนามของจังหวัดลพบุรีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้คณะทำงานค่ะได้ลงพื้นที่สำรวจเพื่อดำเนินการปรับปรุงตลอดจนติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้พร้อมและได้รับการประสานจากบริษัท SCG นะคะที่จะจัดส่งเตียงสนามกระดาษมาใช้ในโรงพยาบาลสนามณโรงพยาบาลอนันทมหิดลจำนวน 50 เตียงที่อาคาร A03 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจำนวน 40 เตียงและในโรงพยาบาลทั้ง 11 อำเภอที่จะมีการขยายเพิ่มจำนวนเตียงอีกด้วยนะคะเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วย 19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
โอ้โห ถือว่าหลายๆพื้นที่นะคะ ยอดผู้ป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ คุณผู้ชมคะ การป้องกันตนเองที่ดีที่สุดนั่นคือการดูแลตัวเองนะ
ใช่แล้วค่ะ
ห่างไกลจากโรคง่ายๆเลยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็งดการเดินทางนะคะ
ดูแลตัวเองแล้วนะคะดูแลคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะเพราะว่าถึงเราดูแลตัวเองดีแค่ไหนแต่คนในครอบครัวของเรานะคะยังใช้ชีวิตอย่างประมาทหน้ากากอนามัยไม่ใส่เจลล้างมือไม่ล้างนะคะอาจจะติดมาถึงเราได้นะคะช่วงนี้ต้องคอยเตือนคนในครอบครัวเธอล้างมือหรือยังไปในพื้นที่เสี่ยงมานะกลับมาถึงบ้านอาบน้ำก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ด้วยความห่วงใยกันตรงนี้นะคะ